สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดี คนสวยนะครับ คนสวยทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ นะ ขอแซวคนสวยหน่อยนะครับวันนี้ ตัวอ้ายมันบ่หล่อปานใด ตัวอ้ายมันบ่หล่อปานใด ตัวน้องงามโพดงามหลาย เพชรทองมากมายก็บ่สวยเท่านาง เป็นสาวหรือว่าแม่ฮ้าง มีแล้วบ่คนข้างๆ น้องหัวใจว่างมารักพี่ได้ไหม วาย เสียง <coughs> อ่ะ เอาอีกสักรอบ เอาอีกสักรอบนะ ก็เขินพี่น้อย โชว์หน้าทีไรก็พูดอะไรก็แทบไม่ออกครับผม ยังไงก็ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเต็มหรือเปล่าประมาณนี้ <laughs> มันมีนะพี่น้อง มีคนว่าผมแบบนี้ แต่ผมก็ไม่ว่าหรอกครับผม แต่ผมก็ถ้ามองมาไกลๆ เนาะ เขาก็คงคิดว่าเราเป็นบ้านะครับผม นั่งพูดคนเดียวก็มีนะ นั่งร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย ในสไตล์ของผมเนาะ ตัวอ้ายมันบ่หล่อปานใด ตัวอ้ายมันบ่หล่อปานใด ตัวน้องงามโพดงามหลาย เพชรทองมากมายก็บ่สวยเท่านาง เป็นสาวหรือว่าแม่ฮ้าง มีแล้วบ่คนข้างๆ น้องหัวใจว่างมารักพี่ได้ไหม ตัวน้องงามโพดงามหลาย เพชรทองมากมาย อ้ายจะมอบให้นาง นี่นะครับผม เดี๋ยวแต่งเพิ่มครับผม ขอบคุณพี่สาวพี่ชายนะครับ ที่แวะเข้ามานะครับผม เอานิ้วสวยๆ นะครับผม จิ้มให้น้องดาวนะครับผม จิ้มชอบให้น้องดาวนะ ขอบคุณนะครับผม เริ่มอายแล้วครับพี่น้อง ครับผม ขอบคุณมากครับผม เลิฟๆ คนสวยทั้งหลาย มีเพชรทองมากมาย ก็จะมอบให้นาง